รับมอบกรมธรรม์แบบดิจิตอลคืออะไรครับ
ก็มีในแง่ของลูกค้าเนอะว่าเขาต้องทำอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มี 3 ขั้นตอนเท่านั้นครับผม รับ ดู บอก ช่วยอธิบายหน่อยสิ
คือการรับกรมธรรม์นะคะมันก็จะมี2แบบเนอะการที่แบบว่าเราไปยื่นถึงมืออย่างนี้เนอะ
ครับ
กับอีกทีนึงก็คือตอนนี้มันก็ขายแบบไม่เจอหน้ากันหรือว่าลูกค้าอาจจะอยู่ไกลหรือลูกค้าไม่สะดวกให้เราเข้าไปพบเราก็สามารถที่จะส่งไปทางไปรษณีย์หรือว่าขนส่งเอกชนก็ได
ครับผม ครับ ไปรษณีย์ ครับผม
้ ทีนี้พอเมื่อลูกค้าได้รับแล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำต่อไปคือดูและทีเนี้ยดูอะไรกันล่ะเราไปดูกันว่าเขาต้องดูอะไรให้เราอีก
โอ้
เมื่อเราส่งมอบกรมธรรม์ไปให้ลูกค้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยลูกค้าตรวจดูนู่นนั่นนี่เรียบร้อย
ครับ
เราก็จะบอกลูกค้าว่าพี่คะเดี๋ยวเราขออนุญาตส่ง SMS ไปที่เบอร์มือถือที่ลงเอาไว้ตอนทำเนอะเสร็จแล้วลูกค้าได้รับ
อา อา ครับ
SMS เสร็จปุ๊บทีเนี้ยลูกค้าก็จะมีหน้าที่ในการที่จะดู แล้วไปดูอะไร มันในข้อความนั้นน่ะมันจะมีตัวเลขอยู่6หลัก
ครับ
อันนั้นแหละให้ลูกค้าบอกเราว่า 6หลักเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะจะส่งแคปมาแคปข้อความนี้มาก็ได้
ครับ ครับ ครับ
หรือเอาเฉพาะตัวเลข6ตัวนี้มาให้เราก็ได้หรือโทรบอกเราก็ได้
ครับ ครับ
ทีนี้อันเนี้ยมันต้องรีบทำเลยไหม
ภายใน 30 นาทีนะครับผม ก็อาจจะได้กันได้ว่าสมมุตินะครับคุณตัวแทนครับช่วยส่งมาตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวทางตัวแทนก็ได้ส่งมาตอนเที่ยงพอดีนะครับ แล้วก็มีเวลา 30 นาทีในการส่งกลับนะครับผม ให้กับทางตัวแทนนั่นเองครับ สรุปจบครับแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆครับผม รับ ดู บอก
ค่ะก็คือลูกค้ารับกรมธรรม์รับเสร็จแล้วนะคะก็ตัวแทนมีหน้าที่ส่ง SMS ไปให้ลูกค้าลูกค้าก็ดู SMS ให้นิดนึงนะคะแล้วก็เอาตัวเลข6หลักอันนั้นนะคะบอกตัวแทนค่ะเพื่อให้เอามาลงในระบบนะคะว่าได้รับเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองค่ะก็จบขบวนการรับมอบกรมธรรม์แล้วสำหรับลูกค้าค่ะ
ครับ ครับผม คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับ เก็บสุขภาพสำเร็จ เก็บเงินสำเร็จนะครับผม แล้วก็เก็บเพิ่มอีกฉบับที่2นะครับ นี่เป็นฉบับที่1แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย